รีวิวเรือสำเภาค่ะ เป็นไซส์ 45 นะคะ สูง 45 ยาว 64 ค่ะ เป็นเรือไม้ตั้งโต๊ะนะคะ เสริมฮวงจุ้ยค่ะ ให้กับบ้านหรือร้านค้าค่ะ ขนเงินขนทองเข้าบ้านค่ะ จำหน่ายทั้งหน้าร้านและออนไลน์นะคะ ชื่อร้านตั้งใจรวยอยู่พิษณุโลกค่ะ ใครสนใจเข้ามา สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่า สั่งซื้อได้เลยนะคะ จะส่งออนไลน์ทั่วประเทศค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราลงของกันนะคะ แล้วก็ไซส์นี้ก็จะเป็นไซส์ XL ค่ะ หรือว่าจะเป็นขนาดสูง 55 นะคะ แล้วก็ยาว 77 ค่ะ ร้านอยู่บริเวณสี่แยกประตูมอญนะคะ จังหวัดพิษณุโลกนะคะ อยู่หลังวัดใหญ่ค่ะ ใครอยากได้กรอบรูปภาพมงคลเสริมฮวงจุ้ยหรือว่าเครื่องปั้นดินเผาตกแต่งบ้านหรือว่าเลี้ยงสัตว์นะคะ มาเลือกได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นไซส์ใหญ่นะคะ ไซส์สูง 55 นะคะ ยาว 77 เซนติเมตรค่ะ ใครสนใจนะคะ เข้ามาดูเข้ามาชมสินค้าที่ร้านได้เลย หรือว่าสั่งออนไลน์มาได้เลยค่ะ เรือแบบนี้นะคะ เรามีทั้งหมด4ไซส์นะคะ แล้วก็ขายดีทุกขนาดค่ะ นำไปมอบเป็นของขวัญของที่ระลึกงานมงคลได้ทุกโอกาสพิเศษเลย ไม่ว่าจะเป็นขึ้นบ้านใหม่ เปิดกิจการใหม่นะคะ หรือว่าจะนำไปมอบเป็นของขวัญของที่ระลึกงานเกษียณก็ได้ค่ะ อันนี้ก็ขายดีค่ะ เป็นไซส์ แม่ค้าวัดก่อนนะคะ สูงอยู่ที่
39
39 ยาวเท่าไหร่คะ ความยาวของตัวเรือค่ะ ประมาณ6 56 ใช่ไหมคะ 55 56 เซนติเมตรนะคะทำจากไม้นะคะลูกค้า หันหน้าเรือมาทางนี้มา ถ้าใครสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ชื่อร้านตั้งใจรวยอยู่พิษณุโลกค่ะ เบอร์โทร 065-7894935 ส่วนใครที่ดูคลิปนี้แล้วชอบกดไลค์กดแชร์ให้แม่ค้าด้วยนะคะ ใครอยากได้สินค้าก็มาที่หน้าร้านเราได้เลย ไม่สะดวกก็สั่งออนไลน์มาได้เลยค่ะ ใครดูแล้วชอบรีวิวกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราลงของกันก่อนนะคะ